สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ปูใน EP ที่ 6 กันแล้วนะคะ EP นี้พี่จะพูดเรื่องการปรับขนาดรูปภาพด้วยมือถือง่ายๆค่ะ วิธีนี้สามารถใช้กับ iOS และ Android ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมรูปถ่ายนะคะ แล้วก็รูปของบัตรประชาชนของเราก่อนนะคะ มาดูในแกลเลอรี่กันค่ะ ว่าขนาดของรูปแล้วก็บัตรของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ รูปถ่ายที่เราต้องการจะมีอยู่ขนาดที่ 35 จนถึง 50 นะคะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้รูปถ่ายของพี่อยู่ที่ 74.09 นะคะ ยังใหญ่ไปนิดนึงเนาะมาดูที่รูปบัตรกันบ้างค่ะ บัตรอยู่ที่ 124 แต่ที่เราต้องใช้ก็คือ 90 จนถึง 100 นะคะ ก็ยังใหญ่อยู่อีกนิดนึงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาปรับขนาดกันดูค่ะ ว่าจะง่ายขนาดไหนนะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ เพราะว่าใช้ในเว็บไซต์ค่ะ ให้พิมพ์คำว่าปรับขนาดรูป KB นะคะ ตัวนี้ค่ะที่พี่แนะนำ picdiet.com ค่ะ ลดขนาดไฟล์ภาพ ตัวนี้นะคะจะมีการเปรียบเทียบนะคะ รูปเก่าแล้วก็รูปใหม่ให้เราดูด้วย พี่คิดว่าอันเนี้ยจะง่ายหน่อยนะคะ นี่นะคะตัวอย่างเนาะ ต้นฉบับอยู่ที่ 961 ค่ะ แต่พอเราลดขนาดลงไปแล้ว 85% นะคะ เหลือที่ 147 ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูนะคะว่าของเราจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้รูปของพี่อยู่ที่ 75 เนาะ พี่ก็จะปรับอยู่ประมาณ90 กว่าๆแล้วกันนะคะ ลองดูก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราปรับใหม่นะคะสัก 95 แล้วกันค่ะ เลือกรูปถ่ายค่ะ รูปที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ รอประมวลผลแป๊บหนึ่งตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ ได้ 35.03 ค่ะ พอดีเลย เห็นไหมมีเปรียบเทียบรูปเก่าและรูปใหม่ ถ้าเราได้รูปที่พอใจแล้วนะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย แต่ถ้าใครรูปยังไม่ได้ขนาดที่ต้องการนะคะ ก็อัปโหลดรูปลงไปใหม่นะคะ แล้วลองปรับขนาดภาพดูใหม่ค่ะ อันนี้พี่ดาวน์โหลดเลยนะคะ นี่คือรูปที่ได้นะคะ จากที่เราปรับขนาดเมื่อสักครู่ค่ะ คราวนี้มาดูรูปของบัตรประชาชนกันบ้าง บัตรประชาชนเราต้องการอยู่ที่ 90 จนถึง 100 นะคะ เมื่อกี้ของพี่อยู่ที่ 124 25 ตรงนี้นะคะ พี่จะลองสัก 95% แล้วกันนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครครั้งแรกไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราลองดูใหม่ได้ค่ะ เราประมวลผลแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วค่ะ ตอนนี้ขนาดอยู่ 92 ค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ ถ้าได้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ยากหรือเปล่า พี่ว่าเว็บไซต์อันเนี้ยค่ะ ใช้ง่ายนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ลองไปใช้นะคะ กับการปรับขนาดรูปอย่างอื่นได้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ